สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZeeUGaming นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่ช่อง ZeeUGaming นั้นครบ 5,000 sub แล้วนะทุกคน เย้ ดีใจมากๆเลย ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน พี่ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ว่าปีนี้ต้องถึง 10,000 sub ให้ได้เลย ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่คอย support พี่ตลอดมานะ จนที่พี่มีวันนี้ได้นะคะ ก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ทุกคนจะมีเสียงนกเสียงไก่เสียงรถนะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ พี่ออกมาทำคลิปข้างนอกนะคะ ทุกคน วันนี้ก็พลาดไม่ได้เลยก็คือพี่จะมาแจกZemนั่นเองนะคะ เป็นการฉลอง 5,000 sub นะคะ ทุกคน ดีใจไหมดีใจไหมวันนี้พี่จะมาแจกนะ กติกาก็มีอยู่ว่านะคะ 3 รางวัลแรกจะเป็น 14 Zem นะคะ ทุกคนก็คือคนที่คอมเมนต์แล้วก็ได้รับการถูกใจจากพี่มากที่สุดนะคะ 3 คนนะคะจะได้รับ 14 Zem ไปเลย ส่วนอีก 12 รางวัลนะคะ ก็คือน้องๆต้องคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ID มาด้วยนะคะ คอมเมนต์ใครถูกใจก็รับไปเลยนะคะ 7 Zem 12 รางวัลนะคะ พี่นะคะจะมาประกาศผลนะคะที่ชุมชนของพี่นะ ชุมชนของช่องพี่นะคะ วันที่ 12 กุมภานะคะทุกคนใครอยากได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คลิปพี่เยอะๆนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนเลยนะที่คอยนะคะ support ให้พี่นะคะ แล้วคอยมากดไลค์มาคอมเมนต์ให้พี่นะ พี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลสำหรับน้องๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พี่เลยนะคะทุกคน ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า